เอาละครับ สวัสดีครับ วันนี้ครอบครัวเล่นเกมนะครับ มากับหูฟัง Gold Wireless Stereo Headset นะครับ ของ PlayStation รุ่นนี้นะครับ นะ เราไม่ได้มารีวิวครับ ดูจากสภาพที่เห็น เราจะมาซ่อมแซมมันต่างหากนะฮะ ก่อนอื่นให้ดูก่อนนะครับว่านี่คือสภาพหูฟังอันเก่าของผมนะครับ ที่ใช้มานะครับ ตัวนี้ปัญหาเรื่องเสียงไม่มีปัญหาอะไร แต่มันจะมีปัญหาเรื่องของวัสดุใช้งาน ซึ่งหลังจากที่เราใช้งานไปแล้วครับ เจอสภาพของเหงื่อเอย อากาศร้อนในบ้านเราเอยนะฮะ มันก็เลยลอกล่อนอย่างที่เห็นนี่นะครับ ทำให้ตัวของวัสดุเนี่ย มันหลุดหลุดหลุดออกมาเลยเนี่ย ดูสิฮะ ปึ๊บปึ๊บออกมานะครับ เป็นแผ่นเลยเนี่ย เป็นผงเลยฮะ เนี่ย เลยเป็นการว่าวันนี้เราจะมาทำคลิปในการที่จะ modify ตัวนี้ หูฟังตัวนี้ครับ ให้กลับมาใหม่ดังเดิม เพื่อใช้งานได้ อย่างที่บอกฮะว่าตัวหูฟังไม่ได้มีปัญหาเรื่องเสียงเรื่องการใช้งาน แต่มันมีเรื่องปัญหาของวัสดุ ซึ่งจะบอกว่ายี่ห้อไหนเขาก็เป็นกันนะฮะ ตอนนี้เราจะมาลองเปลี่ยนกันดูว่าเปลี่ยนแล้วจะเป็นยังไงนะครับ ผมทำการสั่งซื้อตัวอะไหล่มาแล้ว แล้วก็เลือกสีสันมา ให้มันดูแปลกตาไปหน่อย ของเดิมตรงนี้จะเป็นสีน้ำเงินฮะ ดูจากวัสดุเดิมดั้งเดิมนะ ผมลอกออกหมดแล้วเนี่ย แต่ว่ามันมันผงมันหนักมาก มันร่วงนะฮะ อย่างที่เห็น ดูกันที่วัสดุตัวที่ซื้อมาใหม่เป็นอะไรนะฮะ อันนี้จะเป็นส่วนตรงครอบศีรษะด้านบนนะฮะ ก็จะเป็นโฟมนิ่มๆ เออ นิ่มฮะ อันนี้นะครับ แล้วก็ส่วนที่สองจะเป็นส่วนของฟองน้ำหุ้มหูฟังนะครับ จะมีรหัส ศูนย์ศูนย์แปดสาม ด้วยนะครับ จะเป็นตัวสีขาว ตัวเดิมจะเป็นสีดำนะฮะ แต่ผมจะเปลี่ยนให้เป็นสีขาว เพราะตอนนี้ผมจะข้ามมาเล่นกับ พี ห้า แล้ว <laughs> เอามา modify นิดนึง สังเกตดูฮะ มันจะเป็นตัวนี้จะมีส่วนของพลาสติกแข็งครอบไปด้วยนะ มันจะมีขายแบบว่าที่ไม่ไม่เป็นไม่มีตัวพลาสติกตรงนี้ครอบ อย่างนั้นก็ได้ แต่ว่าต้องมาเสียเวลาใส่เอง ผมดู ซึ่งผมดูแล้วมันค่อนข้างยากอยู่นะ มันต้องแบบซีลกาวเอง คือมันประหยัดได้เยอะนะฮะ แต่ว่ามันยุ่งยาก ผมไม่เอา ผมเอาแบบนี้ดีกว่า จะได้ถอดแล้วใส่เองได้เลยนะครับผม อ่ะ อันนี้มีสองส่วนประมาณนี้ ในส่วนนี้มาเริ่มกันที่ถอดวัสดุอุปกรณ์ก่อนนะฮะ ของเดิมที่เราอยากจะเปลี่ยนมัน ก่อนหน้านี้มันลอกทีละนิดด้วย ผมก็ลอกลอกมาเรื่อยๆ ไปมามันหลุดทั้งอันเลย <laughs> วิธีการถอดฮะ ก็ให้หมุน อ่า เดี๋ยวก่อน เอาด้านซ้ายขวาให้ถูกก่อน วิธีการดูซ้ายขวาของหูฟังรุ่นนี้จะอยู่ตรงนี้ฮะ อันนี้ขวา อ่ะ ผมขยับมา นี่ซ้ายนะฮะ ซ้ายกับขวาตามมือที่จับเลย มาถอดทางซ้ายก่อนฮะ หมุน หมุนไปทางเข็มนาฬิกานะฮะ ปึ๊บ หลุดออกมาแล้ว นี่ อ่ะ มาดูกันนะครับ สภาพของเดิม <laughs> ลอกล่อน หลุดเป็นผง นะครับ สภาพของเดิมก็คือเละฮะ เป็นหูฟังที่แบบ ผ่านการใช้งานมา แล้วไม่ค่อยทำความสะอาดต้องบอกอย่างนี้ ทำให้เหงื่อหรืออะไรต่างๆมันไปกัดกร่อนจนวัสดุ แล้วก็หมดอายุตามสภาพด้วยเพราะใช้มาหลายปีแล้วนะฮะ ก็ประมาณนี้ พอเราถอดมาเนี่ย มันจะเป็นเหมือน ข้อปิดแล้วก็ล็อกเอาไว้นะฮะ ถอดมาแล้วก็จะเห็นตัวหูฟัง ซึ่งตรงนี้เป็นตัวส่วนของผ้าที่ครอบหูส่วนหูฟังเอาไว้เนี่ย มันยังไม่ได้เป็นอะไรยังใช้ได้อยู่นะครับ ทางขวาเช่นเดียวกัน หมุน อันนี้จะหมุนย้อนไป คือพูดง่ายๆคือหมุนไปข้างหน้านะฮะ ปุ๊บมันจะหลุดเลย กึกเดียวหลุด โอ้โห ไม่ต่างกัน หืม ติดมือ นะครับ ก็ประมาณนี้ สภาพที่เห็นจะมีสัญลักษณ์นะ ขวาก็จะมี อาร์ อยู่ด้วย นะครับ อันนี้สองส่วน ยับเยินมาก เอาเอาไปไว้ไกลๆ ส่วนตรงนี้จะถอดยากหน่อย ในขั้นตอน มันจะมี ดึงออกมาได้ เห็นไหม <laughs> มันต้องค่อยๆทยอยดึง เพราะมันเสียบเข้าไป ค่อยๆทยอยดึง ต้องค่อยๆงัดทีละนิดนะฮะ เอ้ย เอ้ย โอ้โห เละมาก เละสุดๆ โอเค เดี๋ยวก่อน ดึงด้านนี้ก่อน แล้วก็อ้อมมาอีกด้านหนึ่ง เพราะมันเหมือนมันมีล็อกกึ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 กอยู่ อันนี้ถอดไป ครั้งแรกพร้อมๆกันฮะ แต่จากสัมผัส ล่วงกราว อืม ทีละนิด อืม อืมหลุดออกมาแล้วฮะ เละ เละมากๆ นี่ นี่คือสภาพที่แท้จริง อันนี้เดี๋ยวจะโกงสลัดขนหน่อย อ่ะ มาดูกันฮะ ตัวนี้หูฟังส่วนครอบศีรษะอันเดิมนะฮะ จากที่เห็นเห็นไหมฮะ สีเดิมจะเป็นสีน้ำเงิน ซึ่งลอกไปหมดแล้ว ไม่เหลือแล้ว แล้วเป็นผง เป็นผงหนักมาก ฮะ คือเสื่อมสภาพเรียกว่า ทิ้งแน่นอน อันนี้ เออ ไม่รู้ว่าเก็บโครงไว้ได้ป่ะ เก็บโครงไว้ทำอะไร อ่ะ เดี๋ยวค่อยว่ากัน โอเค เอาละครับ วันนี้ก็เรียบร้อยละ ไปทำความสะอาดส่วน ที่เป็น ขอบกาวนะฮะ มันเสื่อมสภาพหมดละ มันร่อนหมดจนเป็นผงนะฮะ เราจะเห็นว่าด้านในตรงส่วนครอบศีรษะนะครับ จะมีเป็นแนว พลาสติก เป็นแนวสำหรับวางตัวเดินสายสัญญาณนะฮะ จากซ้ายมาขวา ครับ ให้เราวางไว้แนวเดิมไว้ นี่ โอเค ประมาณนี้นะฮะ มันจะอยู่ตรงแนวกลาง ลากยาวมา ส่วนซ้ายขวาก็ ตามเดิมฮะ มีผ้าครอบอยู่ไม่ได้เสื่อมอะไร โอเค ตรงนี้ไม่ต้องเปลี่ยน ตรงนี้ลอกล่อนมันหน่อย ไม่ได้เป็นอะไรมาก เพราะมันติดอยู่แค่นี้อยู่แล้ว อันนี้ไม่ได้มีปัญหาอะไร อ่ะ ประมาณนี้นะฮะ แล้วเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเราจะมาเปลี่ยนส่วนของอะไหล่ตัวใหม่เข้าไปในหูฟังชิ้นนี้กันนะครับ เริ่มจากอันดับแรกนะครับ เป็นส่วนของ ฟองน้ำครอบศีรษะนะครับ ตัวนี้ตอนที่ถอดมาเราจะเห็นว่ามันจะยัด มันจะยัดสอดเข้ามาตรงนี้นิดๆ นี่ตรงนี้นะครับ ซึ่ง ขากลับเราก็จะต้อง ใส่กลับในลักษณะเดียวกัน เราค่อยๆดันเข้าไป ซ้ายขวาก่อน มันจะมีส่วนเสียบเข้าไปนะฮะ นี่ผมก็ด้นสดเอาตามหน้างาน เพราะว่าพลาสติกตรงส่วนอะไหล่เนี่ยมันจะอ่อน เสียบเข้ากรึบเข้าไปนะเรียบร้อยดัน ทีนี้ก็ดันให้เข้าทรง แล้วมันจะกรึบกรึบ มีเสียง มีเสียงเข้าล็อก มองว่าไหนที่ยังไม่เข้าดัน ไล่ไปฮะ โอเค มาด้านนี้ ด้านนี้ยังไม่เข้า โอเค เรียบร้อยนะ ประมาณนี้ ซ้ายขวา อ่ะ ด้านนี้ยัง ตรงไหนอ้าอยู่เราก็กดเข้าไปให้เข้าล็อก ไม่ได้ยากครับ เข้าเข้าง่ายๆ ตอนถอดยากกว่า โอเคนะครับ นี่เรียบร้อย ต่อมาในส่วนของหูฟัง ฟองน้ำหูฟัง ผมเลือกเป็นสีขาวนะ อย่างที่บอกครับตอนแรกของเดิมตรงด้านฟองน้ำครอบศีรษะเนี่ยจะเป็น สีน้ำเงินนะฮะ เหมือนกับสีตรงวัสดุตัวหูฟัง แต่ว่าผมเลือกเปลี่ยนเป็นสีดำจะได้ดูแตกต่าง แล้วก็ ส่วนฟองน้ำครอบหูฟังก็จะเป็นสีขาว เพื่อที่จะได้มีเข้ากับตัวเครื่อง พี ห้า <laughs> อันนี้ก็คิดจินตนาการไปเรื่อย นะครับ ก็จะเหมือนกับตัวของของตัวอะไหล่แท้เลยก็คือจะมี สัญลักษณ์ตัว L นะครับ แล้วก็เข้าชุด เหมือนกันเดะๆเดี๋ยวส่วนของลิงก์ร้านค้าที่ซื้อตัวนี้มา เดี๋ยวผมจะใส่ไว้ใต้คลิปนะครับ ยังไงไปลองอุดหนุนกันดู ผมเองก็ไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียอะไรกับเรื่องนี้ เพราะว่าซื้อมาเปลี่ยนเอง คิดเองทำเองนะครับ แล้วไหนๆก็จะเปลี่ยนแล้วก็เชื่อว่ามีเพื่อนๆประสบปัญหาเดียวกัน จะได้มาศึกษาเรื่องนี้ดู อ่า มาทีนี้เริ่มที่ด้านซ้ายก่อน ด้านซ้าย อ่ะโอเค ซ้ายอยู่นี่นะ ใส่เข้าไป กึบ เดี๋ยวมันไม่กึบ อ่ะพอเข้าล็อกก็ง่ายเลย ผมหมุนผิดด้านต้องดูตัวเทียบตัวหนังสือ อ่ะ มันจะอยู่ประมาณนี้ เมื่อกี้ผมบิดตั้งนาน ผมไปบิด หมุนบิดผิดด้าน ตัวล็อกมันเลยเหมือนยังไม่เข้าที่ พอบนจะเข้ามันกรึบเลยฮะ เข้าได้ อ่ะ ประมาณนี้นะครับ ด้านซ้ายเสร็จแล้ว ก็ไม่ได้ยากนะ ถ้าเข้าล็อกได้ง่ายๆ ทีนี้ขวาจะง่ายหน่อย เพราะว่าเราดูทรงจากทางซ้ายได้ ทรงมันจะเป็นหันออก วงรีมันจะหมุนออก ออกมาทางด้านนี้นะฮะ ก็เหมือนเดิม มั้ง <laughs> นะ ง่ายเลยเห็นไหม บอกแล้ว อ่ะ ทีนี้ก็เรียบร้อยแล้วมั้งนะ เก็บรายละเอียดหน่อย มันจะมีขอบของไอ้ลอกล่อนอันเก่าอยู่เนี่ย ปัดๆออกไปหน่อยฮะ จะได้เนียนๆ <laughs> เดี๋ยวยังมีฝุ่นซากอารยธรรมเดิมอยู่ ขณะผมทำความสะอาดไปแล้วนะ อ่า โอเคฮะ ทีนี้เราก็จะได้หูฟังใหม่ในร่างเก่า กลับคืนชีพมาแล้ว หูฟัง Gold Wireless ของ PlayStation นะฮะ ตอนนี้เป็นเรื่องของพวก พี สี่ ใช่ไหมฮะ แต่ผมจะไปใช้กับ พี ห้า ได้ เพราะเราเปลี่ยนเป็นหูฟังขาวดำแล้ว <laughs> ก็ประมาณนี้ฮะ สำหรับเพื่อนๆที่มีหูฟัง Gold Wireless อันเก่าอยู่ แล้วอยากจะ modify แล้วติดปัญหาเรื่องของฟองน้ำหรือว่าวัสดุต่างๆที่ครอบหูฟังเนี่ยมันมีการเสื่อมสภาพนะฮะ ก็ลองเอาไปใช้กันดู แล้วก็อย่างที่บอกเดี๋ยวลิงก์ร้านค้าใส่ไว้ใต้คลิปให้นะครับ เอาละทีนี้ก็เรียบร้อยไปแล้วครับกับหูฟัง Gold Wireless Stereo Headset ฟื้นคืนชีพนะครับของ PlayStation นะครับ เอาไปใช้งานต่อได้ยาวๆนะครับผมสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้ากับครอบครัวเล่นเกม ส่วนเราจะมาทำอะไรเกี่ยวกับ PlayStation นั้นมาดูกันอีกทีนึง วันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ